ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างและคิดอะไรอยู่ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เดทพลังงานของคนราศีพิจิก ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม แล้วก็ราศีพิจิกนะคะที่ขึ้นมา พลังงานค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะ ว่ามีคนที่อยู่ในใจ คนที่อยู่ในใจนั้น มีปัญหา มีประเด็นนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน อาจจะถึงขั้นว่าเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันมาแล้วนะคะ คุณยังคงเก็บตัวให้เขาอยู่ เก็บใจให้เขาอยู่ หรือหมายถึงยังไม่ได้มีใครคนใหม่นะคะ มีช่องว่างระหว่างการภายในใจของตัวเอง ยังคิดว่าคุณกับเขายังไม่ได้เลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไปนะคะ แค่เงียบหายจากกันไป หรือว่าสถานะตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจริงๆแล้วคุณกับเขาได้เลิกลาจากกันไปหรือยัง แต่ก็เป็นพลังงานของคนที่พร้อมพูดคุยพร้อมให้อภัย ไม่ได้ถึงขั้นว่าตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ ก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ก้มหน้าก้มตาทำงาน แต่ลึกๆในใจก็ยังคงมีเขาอยู่ แอบมีความหวังว่าวันหนึ่งอาจจะได้กลับมาพูดมาคุยกัน หากว่ากลับมาพูดมาคุยกัน คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขานะคะ เรามาดูกันว่าเขาเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของคนคนนี้หน่อย คนที่มีประเด็นกับคุณในตอนนี้นะคะ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อัศวินถือไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา อาจจะเป็นคนที่เป็นเด็กกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรืออายุใกล้เคียงกัน แต่ว่าบุคลิกความคิดของเขาน่าจะเป็นเด็กกว่าคุณ มีความขี้อ้อนด้วยในบางครั้งนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ขยัน ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็มีความจริงใจคนหนึ่งเลยนะคะ พลังงานของเขา The Fool ที่ขึ้นมาเนาะ คุณกับเขาน่าจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยมีอิสระต่อกันแล้ว ไม่ได้ผูกมัดจากกันแล้ว ต่างคนต่างเดินบนเส้นทางของตัวเอง ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ พลังงานของหกไม้ก็เป็นการต่อสู้ดิ้นรนตามลำพังนะคะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่ว่าพลังงานของเขายังคงมีความหวังดีมีความจริงใจให้กับคุณ แม้ว่าจะต่างคนต่างอยู่กันไปแล้วนะคะ ความรู้สึกที่มีอยู่ในใจตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะรู้สึกผิดกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ แต่ยังเป็นพลังงานของการต่างคนต่างอยู่ ต่างไม่ได้พูดต่างไม่ได้คุยกัน แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานทำหน้าที่ของตัวเองไปนะคะ เก็บความรักเก็บความรู้สึกไว้ส่วนลึกภายในใจก้นบึ้งของหัวใจไปเลยนะคะ เรามาดูกันว่าตอนนี้นะคะเขาเป็นยังไงหรือว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะ ขอไพ่เปิดความคิดความรู้สึกของเขาทีนะคะ เสียใจผิดหวังนะคะในเรื่องราวที่ผ่านมากับสิ่งที่ทำผิดพลาดไป ความรู้สึกลึกๆนะคะ หรือว่าแม้ว่าช่วงนี้ชีวิตจะมีแต่งานกับงานแล้วก็เก็บกดความรู้สึกไว้ภายในใจนะคะ ให้ลึกที่สุดในก้นบึ้งของหัวใจ แต่ว่าความรู้สึกนั้นคือความรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ ในเรื่องราวที่ผ่านมารู้สึกผิดนะคะ ยังจมอยู่กับเรื่องราวกับความรู้สึกนั้นยังไม่ลืมนะคะ สองถ้วยนะคะ ยังคงรัก ยังคงเป็นคนที่รักมากที่สุด The Magician นะคะ พลังงานของการอยากแก้ไขปัญหา อยากพูดคุย อยากปรับใจนะคะ The Chariot อยากทักมาหา อยากเดินทางมาหา อยากติดต่อมานะคะ Hangman ยังไม่ มูฟออน ยังไม่ไปไหน ยังอยู่ที่เดิม หัวใจยังเป็นดวงเดิมนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานของคนที่อยู่ในใจ คนที่คุณถามถึง มีเกณฑ์ว่าน่าจะเป็นคนเก่า คนที่เคยเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันมาแล้วนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ห่างหาย เหินห่างจากกัน ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกันมาสักพัก ไม่ได้อัปเดตเรื่องราวของกันและกันมาสักพักแล้วนะคะ คุณก็ยังคงมีเขาอยู่ในใจ เขาก็ยังคงมีคุณอยู่ในใจนะคะ แต่ว่าต่างคนต่างเงียบ ยังไม่ได้ทักหากัน ยังไม่ได้ติดต่อหากัน ชีวิตโฟกัสที่เป้าหมาย ที่การทำงาน ที่ความมั่นคงในชีวิต ต่างคนต่างเดินบนเส้นทางของตัวเอง ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะเก็บกดความรู้สึกที่มีอยู่ภายในใจ ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความรักนะคะ ไว้ให้ลึกที่สุด พยายามที่จะไม่คิด พยายามที่จะไม่เอามา ตอกย้ำความรู้สึกของตัวเองนะคะ ทำงานตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อให้แต่ละวันผ่านไปแล้วก็ลืมกันและกันนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของคู่ที่ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างเดินบนเส้นทางของตัวเองไปแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาคิดอะไรอยู่ ความรู้สึกของเขายังจมอยู่กับความเสียใจกับเรื่องราวนั้นนะคะ เขายังคงรัก เขายังคงแคร์ เขายังคงคิดถึง ยังคงห่วงใย ไม่ลืมเลยสักวัน แม้ว่าจะพยายามที่จะเก็บกดความรัก ความรู้สึกนั้นไว้ส่วนลึกที่สุด แต่เขาก็รู้ใจตัวเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขายัง มูฟออน จากคุณไม่ได้ หากเป็นไปได้เขาก็อยากส่งข้อความอยากทักทายมาหาคุณเหลือเกิน แต่ว่าไพ่จบเป็นแฮงแมนนะคะ มีแต่ความอยากที่อยู่ภายในใจ แต่ไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไร จะทักมาหรือว่าจะติดต่อมานะคะ เพราะความรู้สึกผิดที่อยู่ในใจของเขานะคะ อาจจะเป็นความละอายใจความไม่กล้านะคะ ที่จะทักมา ก่อนหน้านี้อาจจะทำร้ายหัวใจคุณนะคะ หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำร้ายหัวใจคุณมากๆ จนตอนนี้ไม่กล้าที่จะทักมานะคะ ไม่กล้าที่จะทักมาด้วย ยังคงเสียใจกับเรื่องราวที่ทำด้วย แล้วก็ยังคงรักอยู่นะคะ ยังคงรักตลอด ยังคงคิดถึงอยู่นั่นเองนะคะ แม้ว่าจะต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง แต่เป็นพลังงานของคนที่ยังไม่ได้ มูฟออน ไปไหนนะคะ ยังคงเศร้าเสียใจกับเรื่องราวกับความผิดหวัง ที่ผ่านมาทั้งคู่นั่นเองนะคะ